ก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนหาไอ้ถุงถุงเหรียญโบนัสละกัน อ่า จะ คือต้องสุ่มหาตัวนี้ให้ได้นะ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมวงไว้ เฮ้ยมันหายากจริงๆ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้ให้ดูนะ นี่ตัวนี้ ใครเห็นบ้างไหมอ่า ตัวนี้แหละ ต้องสุ่มหาตัวนี้ ประมาณเท่าเท่าที่คุณมีแล้วกัน กระเป๋าที่คุณใส่ได้ประมาณนั้นแหละ สุ่มหาให้ได้ เดี๋ยวผมขาดสองตัว รอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะครับ ผมสุ่มหาก่อน ปั๊บ โอเค อีกตัวเดียว อ่า เราได้ น่าจะได้ครบละ ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ขอบคุณน้องคนหนึ่งมากเลยนะครับ ที่ให้ ตัวนี้ผมมานะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า ผมขอบคุณมาก อืม ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ แล้วก็ให้เพชรมาตั้งสองล้าน ผมขอบคุณมาก ผมจะ ผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีอะ แต่ว่า เออ สัตว์พวกนี้เป็นของ เป็นของผมนี่แหละ แต่ว่าไอ้คนตัดต่อมันยืมไปอะ ผมก็เลยแบบ ตอนแรกผมว่าผมจะทำคลิปแบบ เอ่อ ไปเกรียนคนอังกฤษอะไรแบบนี้แบบ ยังไงเดีย ไปขอสัตว์เลี้ยงอะไรแบบเนี้ย แต่ก็น้องคนนี้เขาก็ให้มา ผมก็ขอบคุณมากๆ ผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี โอเค แล้วเราก็จะวาร์ปไปตรงด่านนี้ อ่า นี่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 ด่านสุดท้าย ผมขอบคุณจริงๆอะอย่า นี่ อ่า มา แล้ว แล้วเราห้ามเปิดบูธอะไรนะ ห้ามเปิดบูธเด็ดขาด นี่เราก็ต้องตีกล่องแบบนี้ไปเลย อ่า แล้วก็ยืน เอ เอฟ เค ไป เอ เอฟ เค ไปเลย แล้วเราจะได้ เอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กล่องอะไรสักอย่างอ่ะ ไม่ใช่ถุง ไม่ใช่กล่องดิ เป็นถุง ถุง ถุง อ่า แล้วเราจะฟาร์มแบบดีขึ้นประมาณนั้น อันที่มันเป็นกล่องเราจะได้แบบพวกน้ำยาอะไรแบบนี้ แต่ถ้าแบบ เอ่อ เป็นถุงอย่างอื่นอาจจะได้ไดมอนด์ ไม่ก็อะไรอ่ะ ก็ได้เหรียญของด่านนี้ อ่า ประมาณนั้นแหละ เราก็นั่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากฟาร์มมันก็หาแบบ เออ ตีเหรียญแบบอันเล็กๆดีกว่านะ เพราะว่ามันจะได้ไอ้นั้น แต่ถ้าตีแบบ เออ เป็นกล่องนี้ใช่ไหม มันก็มีโอกาสได้เยอะกว่า แต่ว่ามันนาน <laughs> ใครที่ขี้เกียจนะ แนะนำเลย ไม่ต้องใส่ skill อะไร อืม หรือ หรือใครที่แบบอยากใส่ skill ก็ใส่เลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปใส่ ลองไปใส่ skill ดู เดี๋ยวพอตีกล่องนี้เสร็จ ลองไปใส่ skill ดูว่า เพราะเดี๋ยวอันนี้มันช้าเกินไปอ่ะ เพราะว่าไม่ได้ด้วยเห็นไหม มันไม่ได้ถุงด้วย มันก็ อืม แปลกๆอะ หรือต้องตีกล่องให้ ให้ ให้เสร็จก่อนเหรอ มันต้องมีกล่อง กล่องเด้งขึ้นมาแล้วดิ เฮ้ย โอ้โห คุณไอหมอนี่ เฮ้ย มาตีกูทำไม นี่ไง นี่ นี่ไง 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 เห็นไหม โอ้โห เห็นไหม เห็นไหม โคตรเยอะ <laughs> เยอะจัดจ้าด อ่ะ มาเก็บถุงแรก ถุงนี้คืออะไรเอ่ย ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห เป็นเพชร โอ้โห อย่างเยอะ อันนี้ โอ้โห นี่เป็นเหรียญ อันนี้ โอ้โห โอ้โห มันเขียนว่าอะไร what no อะไรสักอย่าง อ่านไม่ออก อ่า นี่เป็นถุงใหญ่นะฮะ ถุงใหญ่ เฮ้ย อย่าลอยมา อย่าลอย อุ้ย เพชร เพชร โอ้โห หกพัน น้อยมาก เฮ้ย ถุง อะไรอ่ะ กล่อง กล่องเพชร กล่องเพชรมันจะหล่นลงมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กล่องเพชรจะหล่นลงมา ไอ้หมอนี่หายไปแล้ว กล่องเพชร กล่องเพชร เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มกล่องเพชร อุ้ย นี่ไง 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 เจ้ากล่องบัลเลอร์เทอร์ นี่ อันนี้เลย ใครที่ได้ก็มันจะเป็นกล่อง เออ เหมือนมันจะขยับหาเรา อ่ะ ดู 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 ว่าเราจะได้อะไร ปุ๊บ น้ำยาสีเขียว โอเค ขอบคุณมากครับ อือหือ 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 โคตรเยอะ <laughs> เยอะมาก ก็มันจะมีเพียงแค่นี้แหละ แต่ว่า เอาไงดีอะ เดี๋ยวเราเราไป เอ่อ ไปใส่ skill ดูว่ามันมี skill อะไรแบบโหดๆอะไรแบบนี้บ้างนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะตีกล่องนี้เสร็จเลย เอ่อ ตัวรอไม่ไหวแล้ว ขอลองตัวนี้หน่อยดิ บูม บูม <laughs> แรงมากเลยตัวนั้น เอาไปก่อน ขอบคุณน้องเขามากเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปด่านที่สอง ด่านที่สอง ตัวนี้ โอเค มาแล้ว มาลองใส่ skill ให้มันดู ใส่เข้าไป เออผม ผมไม่ค่อยมีสัตว์อะ เพราะว่าสัตว์ผมน้อยมากเลย สัตว์ผมน้อยมาก อันนี้ไม่รู้ดีหรือเปล่า แต่ผมอ่านไม่ออก ตกภาษาอังกฤษด้วยแหละ โอ้โห ไม่รู้คืออะไร ขอแบบได้ boost ได้ไหม boost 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 เออ อันได diamond ก็ได้ diamond หึเอ้ย อันนี้ดี มันจะได้ทำงานแบบ เออเป็น เป็นอันนี้เลยเปล่าวะ ผมไม่รู้อะ อ่า อันนี้ดี ขอ damage สักหนึ่งตัว ขอ damage สักหนึ่งตัว damage สักหนึ่งตัว นะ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  เออ อันนี้แหละ โอ้โห แม่ง เหมือนได้ยินว่ะ <laughs> ขอเพชรประมาณสักหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมหนึ่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เออ ไม่เอาอันนี้ เออ มีเพื่อนผมด้วย เพื่อนผม สวัสดีฮะ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เหมือน มันเอ้า วัด ตัวนั้นผมหาย อ๋อ อยู่นี่ เอ๊ะ skill มันเหมือนกันเปล่า นี่นี่ อันไหนมันดีกว่า สองเนี้ย ไม่รู้ ผมไม่รู้ บุ้ม no เมื่อกี้ไม่รู้อันไหนดีกว่า แล้วก็เอาเถอะ เออ อันนี้น่าจะได้อยู่ เอานี้ออกแล้วกัน ไอเพชร กดอัพแล้วได้อะไรบ้าง ได้ skill ครับ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลย skill โอเคเนาะ มาว่าว่าเดี๋ยวเสียงมันดังเกิน โอ้โกนี่ไม่เอาเลย อันนี้ no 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 อืม อันนี้ไม่เอาอ่ะ ขออันดีๆได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเพชรหนึ่งร้อยเป๊ะเลยเอ้ยสองสองสองล้านเป๊ะเลยเออหายไปล้าน หายเป็นหนึ่งหมื่น สุ่มหาไปเรื่อยๆ น่าจะได้ของดีเองแหละ มั้งนะ โอ้ย แล้วก็ skill ขยะ เออ อันนี้แหละ เออ ผ่าน กูได้สักที ไปละ วับละจ้า ไปแล้ว มาด่านนี้ เร็วเร็วเร็วกล่องเรียนตรงเฮ้ยลองตีเพชรดูลองตีเพชร ปึ๊บ ตีเร็วขึ้นไหม เหมือนเดิม เหมือนเดิมโอโจด้วย ไอ้ด่านนี้ผมยังไม่เปิดอะเพราะว่า ไอ้นี่ยังไม่พอเลยอะมันฟาร์มยากเกินไปอะสำหรับผมอะ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงเทียบๆก็ผมขอยืมก่อนนี่ผมขอยืมผมผมพูดจริงเลยผมขอยืมก่อน ขอยืมมามาฟาร์มอันนี้หน่อยสัตว์เลี้ยงผมมันมันได้นิดเดียวมากมันได้ทีละแสนอะ แค่กดบูทแล้วอะ ถ้าอย่างน้อยเลย ขอให้ได้สักหนึ่งบีผมก็หนึ่งบีครึ่งอะประมาณนั้นแล้วก็อีกครึ่งนึงเดี๋ยวผมจะ ไปฟาร์มเอง เพราะว่าผมมันผมไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น โอ้ได้เพชรโอ้ ว้าว โอ้ โอ้โหทำไมมันต้องทำไมมันได้แต่อันนี้ ต้องได้แต่เพชรสิ อืม อ่ะนี่ผมก็จะตัดมาตอนนี้ ก็โอ้โหได้เยอะมากดูดิ ผมตีไปสามกองโคตรเยอะเลย เยอะมากเดี๋ยวผมจะตีตีตีประมาณสักอีกสามอัน แล้วก็จะปิดคลิปเลย ก็มันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรมากอ่ะอ่ะนี่ไง นี่น้องคนนี้ผมขอบคุณน้องคนนี้มากนี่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 คนนี้ ขอบคุณมากเลยที่ให้สัตว์เลี้ยงเอ่อ ตัวนั้นมา ผมจำไม่ได้ละสิบห้าล้านรู้สึกอ่ะตัวนั้นแหละแล้วก็ให้เอ่อคนตัดต่อผมด้วยซึ่งผมขอบคุณมาก อะไรนะน้องน้องเขาติดอะไรมา เดี๋ยวนะน้องเขาติดอะไรมาเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะน้องเขาน้องเขาจะเอาอะไรอ่ะ โอ้โห ให้พี่เหรอ เดี๋ยวนะขอพี่มา ให้พี่ เหรอ โอ้โห เยอะเยอะเกิน เยอะ เยอะ เกิน อุ้ยอุ้ยผมขอบคุณมากเลยขอบคุณน้องคนนี้มาก โอ้โหผมไม่รู้จะตอบแทนอะไรเดีย เอ่อคนใครเนี่ย อะไรเนี่ย อู้ อู้ อู้ทำไมเยอะจังวะ เฮ้ยขอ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  อะไร <laughs> อยากได้วะ มองไม่เห็น น้องก็มองไม่เห็น ประมาณนี้อ่านี่เลยเห็นไหมเยอะไหม โอ้ยน้อง น้องไอ้พี่แบบ เป็นว่าเล่นเลยอ่ะพี่สัตว์เลี้ยงพี่แบบโอ้โหตัวกระตัวกระติ๋วหลิวมากเลยอ่ะ ว่าจะถึงหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่ง โอ้โห ยังไม่ถึงสี่สิบเลยอ่ะมีแค่สิบห้า บี เนี่ย สิบห้า บี แปด บี หก บี สี่ บี เนี่ยมีแค่เนี้ย สัตว์เลี้ยงพี่น้อยมาก โอ้โห ทำไมพิมพ์ไม่ได้อ่าโอเค นี่เลยโอ้โหเยอะมาก ดูดิโคตรเยอะ อ่ะน้องเอ้าเดี๋ยว น้องก็พิมพ์แบบนี้ได้ น้องพิมพ์ แบบ ไม่ใส่ อี โม จิ ได้ไหม ลองลองถามน้องก่อน มันมันมันยุ่งยากอ่ะพี่ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยค่อยใช้ โหเยอะมาก โอ้โหเยอะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน เก็บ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  ขอเก็บรูปแป๊บแป๊บนึง ประมาณนี้ โอ้ผมเอาสัตว์เลี้ยงจากคนตัดต่อมาฮะ ไปต่อไม่ถ้าถ้าน้องถ้าน้องคนนี้มาดูคลิปนะฮะ สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไอ้พวกนี้ เออไหนวะนี่ ไอ้เคียวตัวเนี้ยแล้วก็ถึงม้าแล้วก็ตัวเนี้ยมันคือจากเพื่อนผมนี่แหละอ่ะแล้วเพื่อนผมมันให้ผมมา หลังจากที่น้องเอ่อน้องคนนี้ออกเอ่อออกไปดู stream ของผมนะ จากเมื่อคืนเก็บกล่องเลย มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โหโอ้โหแหลกแหลก <laughs> ถึงกับแหลกเลย อืมอืม ดูดิอุ้ยได้เพชรอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหเพชรสามล้านละ โอ้โห โอ้เยอะมาก โอ้โอ้แหลก โอ้โหเยอะ โอ้โห โอ้เยอะมากเยอะจริงเยอะจริง เยอะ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 ใช้ได้เลย อืม โอ้โหหน้าจอซูมเลย โอ้แหลก <laughs> ถึงกับแหลกเลยคิดเอา อุ้ยได้เพชรห้าหมื่นเพชรห้าหมื่นเพชรโอ้โหพระเจ้า นี่นี่กล่องกล่องกล่อง โอเค อ่ะ อู้ น้องเขาให้อะไรอีกเนี่ย น้องเขาจะให้อะไรอีกโอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย ให้อีกแล้วเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหให้จริงดิเฮ้ยน้องน้องเอามาจากไหนเนี่ยไอตัวพวกเนี้ย น้องน้องสุ่มจากไอตัวนี้เหรอน้องดวงดีเกินไปเปล่า เฮ้ยน้องดวงดีเกิน เฮ้ยน้องดวงดีเกินอ่ะเฮ้ยพี่โอ้โหพี่มีสองตัวแล้ว เฮ้ยน้อง น้องมาจากไหนเนี่ยเยอะแยะมากเลยอ่ะ โหน้องผมขอบคุณน้องคนนี้มากนี่นี่นี่คนนี้เลย อ่าคนนี้ นี่คนนี้เลย พี่ขอไปตัดคลิปแป๊บนึงนะ ขอไปตัดคลิปแป๊บ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ขอบคุณน้องคนนี้เขามาก อ่าน้องคนนี้เลยผมขอบคุณมากเลยนะครับ ไปตัดคลิปแล้วไปแล้ว